ครับ สวัสดีครับ ก็คลิปนี้จะเป็นการเขียนโปรแกรม Visual Basic หก นะครับ การสร้างปุ่มลิงก์ไปยัง url ที่เราต้องการนะครับ ด้วย Command Button นะครับ โดยใช้คำสั่ง ชิว นะครับ ก่อนอื่นเลย ให้เราเข้าไปที่โปรแกรม Visual Basic หก นะครับ ตัวนี้นะครับ จากนั้นไปที่ Standard อี เอ็กซ์ อี นะครับ เพื่อสร้างฟอร์มขึ้นมานะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ จากนั้นผมก็จะสร้างปุ่มขึ้นมาสัก เอาทั้งห้าอันนะครับ นี่นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ห้าอันนะครับ จากนั้นให้เราใส่แคปชั่นของปุ่มนะครับ ผมจะใส่เป็น Open Google นะครับ นี่นะครับ ปุ่มสองจะเป็น Open Yahoo นะครับ ปุ่มสามจะเป็น Open Facebook นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ปุ่มสี่จะเป็น Open Bing นะครับ B I N G Bing นะครับ ปุ่มห้าจะเป็น Open YouTube นะครับ นี่นะครับ ตอนนี้ผมไม่มีเน็ตนะครับ ผมจะสาธิตแบบคร่าวๆให้ดูนะครับ ว่าการสร้างปุ่มให้มันลิงก์ไปยังลิงก์ที่เราต้องการทำยังไงนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูโค้ดกันก่อนนะครับ โค้ดก็จะใช้คำสั่งเหมือนเดิมครับ ชิวครับ จากนั้นไปที่โปรแกรมที่ตั้งของ Internet Explorer นะครับ จากนั้นไปที่ที่อยู่ที่เราจะต้องการให้มันลิงก์ไปนะครับ เมื่อเราคลิกปุ่มไปแล้วมันจะลิงก์ไปที่ตรงนี้ครับผมใช้คำสั่งชิวนะครับผมจะให้มันเปิด Google นะครับ ให้เราพิมพ์ชิวนะครับ จากนั้น พิมพ์ ที่อยู่ของไฟล์โปรแกรม Internet Explorer นะครับ ได C Program Files นะครับ Internet Explorer นะครับ ตัวนี้นะครับ เรามาเปิดดูไฟล์กันก่อนครับว่ามันอยู่ตรงไหนกันแน่นะครับ My Computer นะครับ ได C นะครับ Program Files นะครับ Internet Explorer นะครับ มันอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ครับ ไอ อี explorer dot exe มันจะอยู่ตรงนี้นะครับ Copy ตัวนี้มาเลยก็ได้นะครับ นี่นะครับ C Program File Internet Explorer นะครับ นี่คือที่อยู่ของมันนะครับ เราก็เอามาใส่ตรงนี้เลย แล้วก็ใส่คำว่า ไอ อี Explorer นะครับ ไอ อี Explorer นะครับ ไอ อี ไอ อี Explorer dot exe นะครับ นะครับ ไอ อี X นะครับ ตัว A ตัว E มีตัวเดียวนะครับ I I E Explorer dot exe นะครับ ให้เราพิมพ์ตัวนี้ลงไปครับ ชิว ตามด้วย ตำแหน่งของโปรแกรมนะครับ โปรแกรม Internet Explorer นะครับ จะอยู่ตำแหน่งตรงนี้นะครับ ได้ C Program Files Internet Explorer ไอ อี Explorer dot exe นะครับ จากนั้นให้ใส่ ที่อยู่ url ที่เราต้องการนะครับ ตรงนี้นะครับ ผม ให้มันเปิด Google ใช่ไหม เราก็ใส่ว่า w w w dot g o o g l e dot com นะครับ จากนั้นใส่เครื่องหมายนี้ครับ อ่า ลองรันดูนะครับ เปิด Google นะครับ นี่ครับ มันก็จะลิงก์มาหน้า google dot com นะครับ เราก็จะได้ปุ่มลิงก์แบบง่ายๆนะครับ ตัวที่สองครับ เป็นการเปิด Yahoo นะครับ ให้เราก๊อปมาเลยครับ ก๊อปตัวนี้มานะครับ เรามาวางลงนะครับ วางลงแล้วให้เราแก้เป็นตรงนี้เป็น yahoo dot com นะครับ นี่นะครับ แล้วก็เปิดขึ้นมานะครับ คลิกที่ปุ่มนะครับ มันก็จะมาที่ yahoo dot com นะครับ ปุ่มต่อไปครับ ให้มันมาหน้า Facebook นะครับ ดับเบิลคลิกที่ปุ่มนะครับ มันก็จะขึ้นโค้ดให้เรานะครับ ให้เราพิมพ์ลงไปครับ facebook dot com นะครับ facebook dot com นะครับ คลิกที่ Open Facebook มันก็จะมาอย่างนี้ครับ facebook dot com นะครับ ปุ่มที่สี่นะครับ Open Bing นะครับ B I N G นะครับ เราให้เราเปลี่ยนตรงนี้ครับ w w w dot bing dot com นะครับ มันก็จะมาให้เรานะครับ ปุ่มที่ห้านะครับ ให้เปิด YouTube นะครับ ใช้คำสั่งชิวครับ ที่อยู่โปรแกรม Internet Explorer นะครับ ตรงนี้นะครับ จากนั้นตามด้วยที่อยู่ ยู อาร์ แอล ครับ เปิด YouTube ก็พิมพ์ไปว่า y o u t u b e youtube dot com นะครับ ในที่นี้ผมจะจำลองในยังไม่มีเน็ตนะครับ ผมจะเปิดขึ้นมานะครับ ผมจะคลิกที่ปุ่ม Open Google นะครับ ดูว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ อ่า มันก็จะมาหน้าที่ google dot com นะครับ ผมจะพิมพ์ Open Yahoo นะครับ มันก็จะมาหน้า yahoo dot com นะครับ ผมจะคลิก Open Facebook นะครับ มันก็จะมาหน้า facebook dot com นะครับ ผมจะคลิกที่ Open Bing นะครับ มันก็จะมาที่ bing dot com นะครับ ผมจะคลิกที่ Open YouTube นะครับ มันก็จะมาที่หน้า YouTube นะให้เรานะครับ ก็ง่ายๆนะครับ เรื่องนี้นะครับ การสร้างปุ่มลิงก์ไปยัง ยู อาร์ แอล ด้วย Command Button นะครับ Visual Basic หก นะครับ ง่ายๆนะครับ เพียงเราใช้คำสั่งชิวแล้วตามด้วยที่อยู่ของโปรแกรม จากนั้นแล้วก็วรรคแล้วก็ตามด้วย ยู อาร์ แอล ที่เราต้องการให้มันลิงก์ไป เราก็สามารถทำปุ่มลิงก์แบบง่ายๆได้แล้วนะครับ ก็คลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมครับ ก็ยังมีคลิปดีๆมานำเสนอท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ก็ใครมีเนื้อหาดีๆ หรือว่ามีข้อเสนอแนะก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ